สวัสดีครับพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเอามื้อนี้ผมมาพามาเบิ่ง เครื่องมือไอ้อิหยังล่ะ โดรนบ่นี่เอิ้นโดรนบ่นี่แนวหว่านข้าวแนวฉีด คาไอ้อิหยังล่ะฉีดยาฉีดปุ๋ยน้ำปุ๋ยหยังเนาะครับเนาะ โอ้เนาะครับเพิ่นเอาลองเอามาลงมาลองให้เบิ่งเนาะครับ มา สาธิตให้เบิ่งนะครับกำลังเอามาลงของ ให้นางนงรักชาวสวนเนาะครับ เพิ่นสิหน้าเพิ่นหลายเนาะเพิ่นก็เลยสิหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ โอ้ย6ใบพัดครับ6ใบพัดบักใหญ่เลย กำลังสาธิตให้เบิ่งกันเด้อผมพาไปเบิ่ง เอามาลองอยู่ข้างวัดดอกจานรัตนารามนี่ล่ะ
ถ้าเราบิน
โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่
พอเสร็จแล้วเราต้องการให้เขาเก็บขอบแปลงให้อัตโนมัติไหม
ตัวนี้
นะครับ
สี่ใบพัดตัวนี้
เราก็เปิดก็ได้
รุ่นน้อยวะนี่
คือเขาจะบินตามเส้นสีเหลืองก่อนแล้วคราวนี้เขาจะมาบินรอบแปลงให้เราอีกครั้งหนึ่ง นะครับโดยการกดนะครับ
กำลัง
ตรงเส้นทางขอบแปลงอัตโนมัติมันจะมีสีแดงขึ้นให้เรา
บอกวิธีการบินนะครับการฝึกการบิน
เนาะ อันเนี้ย พอเสร็จแล้วแบบนี้ครับ
เรียนรู้
เราก็กดกลับเลย เพราะเราบันทึกข้อมูลของเขาไว้หมดแล้วหรือ ถ้าเป็นแปลงช่วงที่เราบิน ฉีดฮอร์โมนที่ช่วงข้าวโต
นี่ครับ
เราต้องการให้หัวแปลงเนี่ยมันสูงกว่าตรงกลางแปลงก็ได้
ตัวนี้ กล้องอิหยังวะนี่
ช่วงที่เขาตัดหัวแปลงคือเวลาโดรนเขาบินมาปุ๊บหัวแปลงเขาจะเปลี่ยนลายครับโดรนเขาจะนิ่ง
กล้องดำมันบ่นี่ควบคุมการบินมันบ่
เขาจะนิ่งอยู่
โด
ที่
รนนะครับโอ้
แล้วก็ค่อยเขาจะเคลื่อนตรงเนี้ยข้าวมันจะล้มเพราะถ้าเราบินในความสูงที่เท่ากันนะครับ
ฮ้อนคัก
เพราะตอนโดรนที่เขาบินอยู่ ลมเขาจะไม่กดมากเขาจะกดแค่อากาศกดแค่แรงลมเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่โดรนเขานิ่งปุ๊บเนี่ย
ตัวนี้ 4ใบพัด ได้ น้ำยาน้อยแน่
แรงลมใต้ท้องเขาจะเยอะ โดยการวิธีการคือเรายกตัวเขาสูงขึ้นอีกประมาณ1.50 เมตรก็ได้นะครับโดยที่เราเปิดตรงนี้ครับ ตรงนี้ความเร็วตรงนี้ครับ เราเปิดให้มุมฉาก
นี่ครับกล้องควบคุมเพิ่นมี2 กล้อง
เราจะเห็นมุมฉาก ใช่ แล้วเราก็เคลื่อนแปลงเข้าไปหาเขาอย่างเช่นกรณีผม
กล้องตัวพูนนะครับ เครื่อง 6ใบพัด
เรากด V1 เข้าไปเนาะ
ตัวนี้4
ปึ๊บ
ตัวนี้4 ใบพัด
ข้อมูลตัวนี้
กล้องเพิ่นน้อยๆก็นี่
มันแต่เขา วาดกันแล้วปุ๊บเราเข้ามาบิน เรื่องเก่าเนี่ยก็เลย แปลงเนี้ยสมมติว่าเราบินอยู่ปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่าเส้นมันจะมีเส้นทิ้งเส้นไว้เหมือนที่แรกที่
เครื่องมือ เกษตรกรยุคใหม่นะครับเพิ่นต้องใช้แบบนี้นะครับ
เขาจะทิ้งเส้นขาวไว้ ตรงที่เราบินไว้
รถไถนา
นะครับ
รถไถแบบ
เราโดยการวิธีการเราย้ายเส้นทางการบิน
นั่งขับแล้วรถเกี่ยวแล้วก็ต้องมีนี่แหละครับเครื่องพ่นปุ๋ยพ่น
ย้ายเส้นทางการบินเนี่ย เราก็โยกแปลงเนี่ยครับ เข้าไปหาที่เป็นมุมฉากเอามุมจาก
ยา ย่างฉีดบ่อยครับมันแดดมันร้อนเบิ่งครับโลกร้อน
มันจะเป็นแปลงเดิมที่เดิมเป๊ะเลย ไอ้วันเอาไปก็เรียกหน่อยนะนี่อยู่นี่ครับโอเคแป๊บนึง
นะครับขึ้นแล้วนะครับเพิ่นบินแล้ว โอ้ขึ้นบักยางไว้ปะ ไปบักยางไว้
ไว้ก็ไว้แล้ว10 เมตรต่อวิ
โดรน
ยัง
นี่บ่ประเทศไอ้ที่เขาสงครามกันทางอาหรับเขาใส่โดรนแนวนี้บ่
เราก็จะบิน บินตรงเลยครับแค่นี้เราจะรู้แล้วว่ามันไปหรือไม่ไปมันเคลื่อนหรือไม่เคลื่อน
ขนระเบิดไปโยนใส่กัน นี่ครับบ้านเฮาเอามาเฮ็ดเกษตรนะครับ
เราก็ดึงถอยหลังกลับมา
ประเทศเขาก็เฮ็ดคือกันครับเกษตรแต่ว่าเขาก็ดัดแปลงเอาไปใส่
แล้วก็ให้มันเป็น สามเหลี่ยมเหมือนเดิม
ระเบิดไปโยนใส่กันผมว่าเด้นี่
นี่ก็บินนิดเดียวเนาะใช่
แบบนี้ล่ะ
ไม่ได้บินเยอะบินแค่นี้เนี่ยแค่นี้ดูแล้วเอามาลงจอดเลย
โอ้โห อย่ามาทางนี้เด้อ แม่งภูใหญ่
ความรู้ใหม่ผมมีการเรียนพร้อมกันนะเนี่ยพี่
โอ้
ควรเปลี่ยนแบบนี้
คือว่าเพิ่นควบคุมอยู่เพียงครับ
พี่เห็นเส้นนี้ไหมเส้นขาวๆเห็นไหม เนี่ยไอ้เส้นนี้แหละที่ผมจะบอกว่าแปลงมันจะเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนนะครับ เราจะดึงแปลงขึ้นมาเลย นะครับเอาแปลงนี้ขึ้นมาผมรอ
เพิ่มแบตบ่นั่น
เห็นไหมเส้นนี้มันยังอยู่ตรงเห็นไหมครับ นี่คือเส้นนี้มันอยู่ตรงเพราะว่าเราบินตอนแรกเราไม่รู้ว่าเส้นนี้มันอยู่ตรงไหมอันนี้คือมันอยู่ตรงถ้ามันเคลื่อน
โอ้นี่มีคนย่างเข้าไปปั๊บมันสิบอกเลยครับ พบคนเพิ่นเนาะ กล้องเพิ่นสิเตือนเลยนะครับอยู่หม้องเพิ่นเฮ็ดนี่
เส้นขอบเนี่ยพี่ มันจะพับไปฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนี้หรือมันเลื่อนแบงหลัง
พบคนหรือสิ่งกีดขวางเพิ่นเนาะ
อันนี้คือวิธีการเช็คแปลงเช็คแค่นี้เลย
โอ
ใช่ครับเราก็รู้เลยคราวนี้เราก็กดย้ายแปลง
้แบตเตอรี่ตัวนั้น คุณครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนั่งเล่น
มันเป็นแบตเตอรี่เนาะครับเพิ่นเป็นแบตเตอรี่เพิ่นเนาะครับเพราะเราว่ามันกล้องอีหยังเพิ่นนะกล้องแบตเตอรี่เพิ่นนะ
พอเราได้แปลงเสร็จแล้วใช่ไหม
นี่ไงเราได้แปลงแล้วนี่
สมองก่อนมันประมาณ
นี่เราได้แปลงแล้วนี่
พอเราได้แปลงเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำงานด้านหนึ่งก็คือ 6.25 ไร่นี่แหละบ้านเรานี่แหละ
นั่นนะครับ
นะครับ
แบตเตอรี่มันนะครับเป็นแบตเตอรี่เด้นี่
แล้วก็
<laughs> เพราะว่ามันกล้องอีหยังเพิ่นเอาไปเปลี่ยนว่างั้นนะครับเป็นแบตเตอรี่
10 คูณ 6.25
มันใส่แบตเตอรี่นะครับ
จะได้5 ลิตรเท่าไหร่กับ
จะเป็น 31.25 เนาะ
6.25
คือรถไฟฟ้า
ตัวเลขที่เราจะไปตีตรงนี้
<laughs> เอาไปสุบกึบใส่
ตัวบน นะครับ กดเสร็จ
เพิ่นเอาไปใส่
ตัวล่างคราวนี้ความเร็ว เนี่ย วิธีการง่ายๆเราดูก็ได้
โอ้ห่อนคักเว้ย
โดรนเรามันมีทั้งหมด16หัวเนาะ
นะครับตอนนี้บ่าย 3นะครับมันก็เลยห่อนแน่นะครับอยู่
แต่เขาจะทำงานสูงสุดที่12หัวเท่านั้น แล้วมีอีก4 หัว
ข้าง บ้านนางนงรักชาวสวนนะครับเพิ่นสิสั่งนะเพิ่น
เขาจะทำงานสลับกันหน้ากับหลังตรงกลางกันที่มันมีอยู่ 4หัวสีเงิน
ซื้อนะครับโดรนนะครับมาหว่านปุ๋ย
นะครับเขาจะทำงานสลับกัน
หว่าน
ถ้าเขาบินมาด้านหน้าด้านหลังเขาทำงานถ้าเขาบินถอยหลังด้านหน้าเขาจะทำงาน
เอียงล่ะ ฉีดพ่น ปุ๋ยทั้งน้ำทั้งเอียงล่ะปุ๋ยน้ำทั้งใบทั้งหยังเขานะครับ
เขาทำงานสลับ นะครับ
โอ้
วิธีการ
ตัวนี้เครื่องน้อย
อยากรู้ว่าความเร็วเราจะบินเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับ พี่จะบินสูงตัวนี้ก็ได้นะครับบินเร็ว กี่เมตร เราต้องเติมน้ำแค่15 ลิตรแล้วถ้าเอาไปฉีดแล้วมันไม่พอก็คือ เจ้าของนาโกง เพราะโดรนเขาทำงานตามโปรแกรมที่เราสั่ง
อาจจะเกินนิดนึงก็ต้องย้อนๆกันไป
มันบ่โกงหรอกเพราะว่ามันอาจจะไปบ่ถึงมันอาจจะจบเลย เพราะมันก็คนเฮาซ้ำนี่ก็จบไปแล้ว
นะครับเพิ่นอธิบายนะครับ
เพราะ
ย้อนๆกันนิดนึง
การใส่น้ำ
จังที่พี่เป็นอย่างผมต้องว่าโกงกันมา หน้าเขาวาดแล้วเนี่ยผมวาดแล้วเนี่ย 0.7 เนี่ยผมหูแล้วว่า4 ไร่4 ไร่แต่เจ้าของหน้าบอกว่า3 ไร่3 ไร่แม่นบ่
อ๋อ
ผมเติมน้ำแค่15 ลิตรนะผมใส่น้ำ5 ลิตรต่อไร่คือ15 ลิตร แมน5 ลิตรต่อไร่กับ15 15 ลิตรเขาฉีดแล้ว15 ลิตรอ่ะแสดงว่าหน้าบ่ตรงกับโปรแกรมเพราะว่าโปรแกรมถ้าเขาจะเป็น4 ไร่มันต้องเป็น20กว่าลิตร แม่นบ่ครับ อันนี้คือคำว่าโกงนะ
บัญชีอะไรนึงมันบ่ได้
แม่นครับ
บ่สิก็บ่เป็นหยังแล้ว <laughs> เจ้าบอกซ้ำนั่นไหมเจ้าบอก3 ไร่ไหม
บ่ตายมาหันมันบอก
กับเจ้าของโกงก็ถึงบอกไงว่ามันเขาโกงหน้าเขาไงเขาโกงคนบินไง
เขาว่าโดนฉีดบ่ทั่ว
บ่แม่นครับ
เขาต้องคุยกับเขาให้หูเรื่องก่อน
เขาดีดตัวเลขให้เห็นเลย
มันคือปัญหาบ้านเฮานะ
แต่ว่าเขาสิย้อนบ่ย้อนกันเลยแต่เขาตอนนี้คำที่เขาย้อนโอ้บ่แล้วแต่ไป
ดูความง่ายเดียวก่อนนะครับ
กำลังสิให้
ลองดู
ลองเบิ่งนะครับทดสอบเบิ่งนะครับผู้ที่สิบินนะครับเพิ่น
เวลาจอดนี่แล้วเรื่องสำคัญ
หน้าโต้งนะครับ
เอามาลองจอดที่เดิมนี่แหละพี่
โค้ชโต้งนะครับนี่โค้ชทีมฟุตบอลบ้านจาน FC นะครับ เพิ่นมาทดสอบ
เพราะว่าพื้นที่เวลาเราไปทำงานอ่ะบางครั้งอ่ะเรา มันมีข้อจำกัดเราก็ต้องพยายาม จริงๆตอนฝึกบินจริงๆผมเอาวงนะครับ ผมทำสายยางเป็นวงเล็กๆไว้ เอาเข้าขาเท่านั้นเองต้องลงให้จอดตรงกลางให้ได้
ว้าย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 
เอาเรื่องของการบังคับอย่างเดียว หมุนฝั่งนี้หมุน
โอ้มายืนอยู่น้ำกันเนี่ย <laughs> มายืนอยู่น้ำกันเนี่ย ทดสอบ
คือให้มันตรง
เปิดน้ำมันหลายเปิดน้ำมันน้อย
สไลด์เข้ามา
โอ้ผมกับบัวทายบัวสนัดเลยพี่น้อง
สไลด์เข้ามาใช่ ตรงไหม
โอ้
ตรงนี้มันน่าจะเลยเพราะว่า
มันมีหน้าจอเบิ่งอยู่ มีจอพร้อม
สไลด์กลับนิดนึงพี่ สไลด์กลับ ซ้ายขวาซ้ายขวา
ว้ายว้ายว้าย
ต่อมาทีหลัง
ไปซื้อมาต่ออีกซื้อแก๊สมาต่อ
นะครับกำลังทดสอบอยู่กำลังให้
เวลาแตะพี่ มันเหมือนมันจะไม่ไปเนาะ
มันฝึกให้
แตะนิดเดียวมันก็ไปแล้วพี่ แตะเนี้ยมันก็ไปแล้วไม่ต้องแตะเยอะถ้าแตะเยอะมันจะวูบวูบวูบไปเลยแตะนิดเดียวมันก็ไปแล้วพี่สังเกตว่าผลักเนี้ยผลักเบาๆนะครับผลักแบบเนี้ย
ต้องพวกเด็กน้อยที่มักเล่นเกมเนาะแนวนี้
ความเร็วต่อกี่วินะวะนะ
ความเร็วไม่เกิน3นะครับ
ไปไปแล้วครับไปแล้ว
ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ชินมันเนาะถ้ามันถึงตรงมันงอๆเราก็เบรกก่อนเราค่อยหมุนนะครับ
บ้านนี้
เพราะจริงๆมันจะต้องใช้มือทีละข้างนะ
หน้าข้างๆนี่
มันชำนาญแล้วพี่
จะไปพ่นยาใส่หน้าพูนเด้อเด้อไปละบาดพี่น้องเลย
มือขวาต้อง จับสัมผัสให้ได้ก่อนอ่ะ
แต่เพิ่นมีเขาปักหมุดปักยางอย่างดีเนาะพี่น้องเขาก็เฮ็ด
อันนี้คือ T30 ถ้า T20
ตาม
พี่จะโยก
ดาวเทียม
ไปเยอะกว่านี้อีก ใช่เพราะจอยสติ๊กมันเบา จอยสติ๊กมันเบาแล้วมันผลักมันเหมือนมันไม่ไป <laughs> อันนี้มันยังตึงมือเรา ใช่ครับ
ยังไงเราหยิบปู
พี่ไฟเข้าหรือยังครับ
เข้าแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
พี่ดูนี่เรียนหนังสือไปที่นี่พี่เรียนกับอาจารย์นั้น
มันเลยไปก่อนเราจะรู้ว่า พอมันเลยปุ๊บเราก็หมุน หมุน หมุนขวาผลักไปทางขวา ก็จะหันหน้ากลับมาหาเราเห็นไหมครับ ต้องเอาให้มันตรง ใช่แล้วก็ตรงบินมา
มันบินถอยหลังบ่ได้มันบ่นี่
ได้ครับ
อ๋อ
แต่เวลาวาดแปลงเราจะเอาข้างหน้าไปอย่างเดียว
อ๋อตัวนี้หัดวาดแปลงก่อนวาดแปลงหน้าก่อนก่อนสิเอายาพ่นเนาะครับตัวนี้เพิ่นให้ฝึก การบินวาดแปลงก่อนนะครับเบิ่ง ว่า
โอเคประมาณนี้พี่
โอ้โหเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเด้ออย่าลวงเด้อ
ข้างหน้ามันตรงไปแล้วนะครับเราเอาลงมาจอดเลยนะครับพอเวลาเราปรับปุ๊บเดี๋ยวเส้นเขาจะไปเอง
อ๋อเดี๋ยวเขาไปแต่ง
ครับเดี๋ยวเส้นเขาจะไปเองเอาลงมาจอดเลย เอามาจอดที่เดิม
เอาจอดหมองเก่าเบิ่ง ไปหมองเก่าแม่ล่ะอย่ามาพี่แม่ล่ะ
เดินหน้าครับ
หมุนก่อนหมุนก่อน
วิธีการด้านหลังก็คือด้านนี้ที่มีแบตเตอรี่คือด้านหลังเราถ้าเราเอาด้านหน้ามาเราจะไม่รู้ เขาจะสวนทางกับเราเราต้องเอาด้านหลังมาหาเรา
เอาลงจอดหมองเก่านะครับได้บ่ล่ะ
ค่อยดึงลงพี่ไม่ต้องหมุนก็ได้ครับ ดึงลงช้าๆเอาหลังมาหาเราพี่เอาหลังมาหาเราเราจะไม่
ได้ละข้างหลัง
นี่คือด้านหลัง
หาหมองลงพันอันนี้อยู่
นะครับเราก็ดึงลงคราวนี้ดึงลงช้าๆช้าๆ
อ๋อนี่กดลงกดลง
เดินหน้าไปนิดนึงลง ลงมาช้าๆ
กดลง
ลงเลยดึงตรงๆดึงลงตรงให้ มันหมุนใช่ไหมพี่มันหมุน ตรงหมุน ดึงตรงนี้ครับ คือมือถ้าเราไม่นิ่งพอมันจะหมุนโดนเวลามันจะหมุนลง ดึงตรงดึงตรงลงเลย ถ้ามันปลอดภัยปุ๊บเอาลงเลยดึงให้ค้างเลยพี่ดึงค้างเลย ดึงดับเครื่องอีกดึงอีกทีนึง ดึงค้างไว้ดึงค้างไว้ ก็จะดับเครื่อง
โอ้หันดึงข้างนี่ดับเครื่องเลยสะพอมันหอดปั๊บดับปึ๊บเลย
ก็จะตื่นเต้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ธรรมดา
เราก็เอาแปรงขึ้นมา
โทรศัพท์ยางหอนเลย
กดแปรงขึ้นมา
ราคาเท่าไหรครับราคาตัวใหญ่นะ
ครั้งแรก
ตัวนี้ราคาเท่าไหรครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่บอก6 ใบนะ
502,000 บาทครับแบตเตอรี่4 ก้อน
502,000 บาท
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่4 ก้อนตัวน้อยนี่
ตัวน้อยนี่280,000ครับ
ตัวน้อยนี่ 280,000เอาตัวนี้ว่าเอาไป
เอาตัวนี้แหละ
<laughs> แบตเตอรี่จะก้อนครับนี่
4เหมือนกัน
4คือกันนะครับโอ้
มันจำเป็นเรื่องแบตนี่แหละ เอาแท็ก
โอ้นี่ราคากับหูอื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
แบตเตอรี่มันจะอัปเดตครั้งแรกครั้ง
มาอีกวันไหน
วันใช้งานนะพี่
นะครับ มาเบิ่งอยู่ก่อนโอ้ยนะครับตัวนี้ก็500,000กว่า หูอื้อเลยคือกันนะผมเนาะ โอ้ ตัวน้อยนะ200,000 กว่านะครับ4 ใบพัดนะ ตัวนี้ว่า500,000 กว่าเอ้ย เออบ่ไหวบ่ไหวครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เพิ่นเอาโดรนมาลองเบิ่งนะครับผมก็เลยถ่ายฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่อง หากผู้ใดสนใจอยากเอาไปอิหยังล่ะ <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเบิ่งโอ้ผู้สาวเต็มรถซาเล้งผมอยู่บัดเอเล่เลย สิเมียเฮียนก่อน อ้าวโอ้ยมีแต่คนงามๆมันนั่งเทิงรถที่ <laughs> ผู้ใดนี่พริกแกงมาหยัง โอ้ยเฮีย อ่ะนะครับเบิ่งคุณบิ๊กแล้วเอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามให้นะครับสำหรับผู้ที่เข้าเมืองใหม่นะครับ สำหรับ ช่องบ้านไอตะวันนะครับเพิ่นทดสอบบินอีกแล้วนะครับ ทดสอบให้ พนักงานไอ้คนบินอีกคนหนึ่งนะครับ เบิ่งผู้สาวนั่งเทิงรถ ซาเล้งผมนะครับ เต็มเอเรียอยู่ผมสิไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ